สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ มานอนอยู่รีสอร์ทข้างบ้านน้องอิงนี่แหละครับ ตอนนี้พาพี่น้อง
อ่ะเสียงเครื่องเสียง
ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศบ้านงาน บุญกฐินบ้านพ่อเอกแม่หน่อยบ้านน้องอิงมีรถปะ
บัวไปเลย
นะครับคำนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไปแสดงอยู่ที่บ้านนนลีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับป้าดไปเห็นกองกฐินแล้วบุญใหญ่บุญโตพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงอีหลีครับมาหากฐินเลยสุดยอดครับเป็นที่ปลาบปลื้มของคนในหมู่บ้านนะครับ เป็นที่ปลาบปลื้มของ เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอิงนะครับมืออื่นแล้วครับอีได้มาเที่ยวบุญบ้านอุ๋งอิง พี่น้องมาบ่ได้กับเขากุ้มปิดได้ครับเบิ่งโชว์ไม่อุ๋งอิงนะครับพอโจจัดสคริปต์ให้เอียงแบบใดจังใดโปรดติดตามนะครับขี่มาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วครับนี่ นี่ครับพี่น้องทั้งกรุงเทพกับ เอฟ ซี ทั้งกรุงเทพเมื่อวานนี่ก็ทั้งหมวดจุ่มทั้งพี่ตูรู้หมวดจุ่มจ้างไว้สองคิวได้บีทีมงานเก้าพยักอะ
อ๋อเออเห็นเป็นมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดแล้ว
วันที่ยี่สิบเอ็ดกับวันที่ยี่สิบสามนะครับเดี๋ยวเราเราลองจัดเองเบิ้งว่าสันว่า อยู่ทั้งบุระสมุทรปราการบุระนะครับ
ว่าจะไม่ได้จอดนี่เลยนี่มึงจอดดีกว่า
มองจอดบ่พอหักแม่หักก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ
นี่เดี๋ยวเข้าได้ปะ
เขาก็มื้อนี้เขาก็อยู่มาร่วมบุญกฐินกับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเฮ็ดบุญนำพ่อเอกแม่หน่อยให้น้องอิงก่อนไม่จอดใส่เลยนี่ไปกลับรถมาจอดนี่ไปยังเล่นเดียวกันนะเพื่อนนี่ถึงแล้วนะครับไปไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างกันพี่น้องปาดบีทั้งนี้ลงมาได้เว้ยมันสุดอันนี้พอดีโอ้เขากำลังอีพอเกียวบีครับกล้องนี่ยังไม่ได้นี่อีตกริมถนน
โอ้เหลี่ยมกันกับรถคันนั้นเพิ่นไปได้บ่
ได้ปะ ได้พอดี มา
คันหม้องนี้ยังมีเพิ่น
โอ้เปิด เสียงเสียงตึมต่ำตึมต่ำคือบ้านบุญแท้บัดเนี่ยเฮ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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  เดี๋ยวค่อยบอกกับพญาสั่งเราคอมเมนต์ข่อยทุกคลิปเลย
บ่เดี๋ยวเรื่องนี้ผมต้องผมต้องอธิบายต้องต้อง
<laughs> สวัสดีครับแม่ออยสวัสดีแม่ฮักสวัสดีพ่อชัยครับ
ต้องขยาย สวัสดีครับเจบี
มาเปลี่ยนกากไปแน่
สวัสดีพ่อการ
เจบีเดี๋ยวก่อนให้ถามเด้อ
เอา
ได้ยินบ่
ไอ้คลิปอะไรยังต้องยังออกมานั่นเจีเสือบอดโจหรือเสือบอดนน
มาเปลี่ยนกากไปแน่ข่อยจะขึ้นรถแล้ว
เจ้าเสือผู้ใด
ฮะ
ข่อยจะขึ้นรถไปชาร์จแบตมาเปลี่ยนกากไปแน่
กี่เฝ้าไปใส่
คือชาร์จแบตที่ซื้อนี่แล้ว
เออเสาได้สดแล้วทีเนี่ย
เศร้าแล้วจ้ะ
เท่านั้น อืม
แต่ตื่นตั้งแต่
สิบโมง
บาด
เอาถือไอ้นี่
นอนแต่เว้นติ
ถือจะเขาเนี่ย
นอนตีสาม
นั่นครับเรารู้ไปแล้วพี่น้องเราประกล้าศสู่นะพี่น้องมันต้องมีมูลแท้ๆเรื่องนี้
โอ้ว่ากล้าสู้นะพี่สร้าง
โอ้เป็นน้ำสันดานแล้วเหรอพี่นิสา
ฮะยังเกาะ
เป็นน้ำสันดานแล้ว
โอ้ยอย่าบอกจังสัตว์เมียเราอยู่นี่นี่นี่เจเป็น
เป็น
อย่าเว้ากันนี่ล่ะลูก
อยู่ บอกค่อยๆ
เจแล้วก็เห็นยังบ่ได้
บอก
เจแล้วก็เห็นยังบ่ได้
โอ้ยมาสีขาดโด
บอก
โดโดมันจะขาด
มันเป็นเรื่องจริงสบอ
ขาสีขาด
ฮะบอกกันใช่
เรื่องจริง
เรื่องจริงสบอ
ที่บอสโจบอยังไปไม่ติเรื่องจริงไม่ได้น่ะ
บ่มันจะตั้งมันมียังบอก
บอเรื่องจริงตัว
อีดีบอก
บอมาดมแกงหอยแข้งเอาไปให้แม่บีดมไป โอ้ย
เออ
ฝากบอกเขาหน่อยนะว่าคิดถึง
ฮะ
บอกเองค่ะ
เขาเต็นท์ข้างกัน
ไม่รับสาย
บ่สมกันเลยน้องอุ๋งอิ๋ง
นอนครับ ไปที่สมกันคือเจ้าก็แบบเสียนุ่นสมกันว่าว่าสัตว์
อืมเอาเบิ่งหน้าครับพี่น้องเอาเบิ่งเงินเบิ่งหน้าจี้ครับ
นอนว่าสัตว์
สมกันว่าแม่นพ่อกับลูก
นอนแข่งกันว่าแม่นั่นชอบตาย
โอ้ยตื่นแต่โดดแล้วเพิ่นบ่ตื่นเพิ่นบ่ลุก
เนี่ย นั่นเออ
เออให้ดีไหมเนาะ
บ่แข็งแรงคือเจ้าเนาะ
อุ้ยข่อยสีดยาแล้วเนาะสีดบ่ ข่อยเศร้าแล้วไหม
ยายาเข็มเดียวเลยที่มุ่งในวัดปี
โอ้ยอยู่ได้เบิดปี
เดี๋ยวครับให้บอลนนท์มากครับ
มันมาละ
เมื่อนี้ต้องขยายครับเรื่องนี้ต้องขยายให้ให้ทั่วกันให้หูทั่วกัน
ขยะ เข้าห้องน้ำห้องนึง
เรื่องนี้ต้องขยาย
อะไรตีนเนี่ย
มาเลยครับพี่น้องครับต้องขยายให้
อะไรนี่ อะไรนี่
ให้หูทั่วกัน
เป็นยังไงพ่อท่าน
นี่ละเดี๋ยวใส่สัมภาษณ์ครับนั่งนั่งครับนั่ง
เออสัมผัสเจนุ่นเลย
เดี๋ยวเมื่อเด็กพระยี่ถามหาเสียสร้างเสียสร้าง
นั่งนั่ง นั่งนั่งโอ้นั่ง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 ครับนั่งก่อน
โอ้ไปนั่งข้างล่างนี่เลยหรือ
นี่นี่นี่เอา
ไปไหน
สัมภาษณ์เลย
เอาเจ้าตัวเนาะสัมผัส
บ่
มีอย่างขาของข้าใจต้องคอยถามรถ
ของแล้วเนาะพอโจให้คลิปแบบนั้น
บ่
มันต้องมีเรื่องจริงมันต้องเป็นเรื่องจริงแมันบ่ไม่บี
เขาว่ามันต้องเป็นเรื่องจริง
คือมาถามบิสนะ เจ้าเป็นคนสัมภาษณ์แหม
เวลา หน้า
ผมหาเรื่องรวมเหรอเนาะ
มันเป็นคอนเทนต์ดอกจ้า
เรื่องจริงหรือคอนเทนต์นี่ต้อง
คอนเทนต์คอนเทนต์ชื่ออะไรครับ
มันแมนมาเนาะนี่เนาะ พอพี่กันบอกว่ากินกาแฟกาแฟกินข้าวกันหันมองนี่
พี่หลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรให้เจ้าจะคลิปเอาวะเอาวะเจ้าเอาวะเดี๋ยวก็เดี๋ยวใครจัดให้จะคลิป
สุดกว่าข้างนี้ไม่มี
กะจีกะยีคักโพด
เอาวะมีถามหาเสียซ่านให้จะคลิป
อุ้ย เออ ข้างนี้มันยังมีคิ้วแต่ข้างนี้ไม่มีเลย
บอสโจไรเฮ็ดเหรียญเรื่องที่ลีนี่
หนาเป็นสิวเด้อ
เออนี่นะครับ
บาทนี่แหละครับพี่
นี่
เครื่องสำอางเปลี่ยนใหม่สิ
น้องกองกฐิน
ก่อนกฐิน
ตอนนี้ใหญ่โตมโหฬารเลยครับสุดยอด
อืม
บาท เป็นยังบุญที่พี่น้องที่ได้มาร่วมบุญกันมื้ออื่นนะครับเรียนเชิญถ้าพี่น้องมาบ่ได้ก็เฮ็ดบุญออนไลน์กับ
ครับ
ทางช่องทาง
อุ้ย
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยนะครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ยอดไลฟ์สดทำบุญเก้าหมื่นสามพันเกือบแสน
ป้า สาธุ
นี่ครับ
อ๋อคือปอนไหคือยัง
เบิ้งอย่ามาเห็ด ไปเดี๋ยว
โอ้พี่น้องครับภูเขาลูกใหญ่มากครับ
เออ
เอาว่าทันแล้วติว่าทันได้ติ
เอาอุ๋งก็สงสัยครับงานนี้
เออ
ไม่ยัง
เออ
อุ๋งอิ๋งก็สงสัย
เออ
เอา ผมมีตักใส่พอกันไปยืมมาใส่สิล่ะ
คือแบ่งแบ่ง
แม่นบ่
ไม่อยากได้
พันใส่
ไม่อยากได้สันเนาะ
นี่ครับควักนะครับงานนี้ควักแล้วครับ
อย่าแนบติล่ะเขาสิว่าเขาจากใดอย่าแนบ
เอา
เนี่ย
เอาสันเอาเอาอันนี้รางวัลคนเก่งเอา
รู้สึก
มา
อันนี้รางวัลคนเก่ง
เสื้อไผ่อีกแล้ว
อันนี้พอจะเพชรบุญกันไม่หน่อย
ปั๊บพี่น้องครับคุณนะ
ลูกสาวสุดที่รักเนาะกับรางวัลคนเก่งเพื่อนเนาะ
ครับ
ได้มาโซ่ในหลูมาโซ่ใน
ขอบคุณพอนนท์ด้วยจ้ะแต่ว่ามันบ่ทันครบหมื่นเลยพอ
นับมึงดีๆดู
เออเออเออหนึ่งสองสาม สี่ห้า
บอบอ
เจ็ดแปดสิบ
เก้า
ลูกเรียนไลน์ได้สุด
ลูกนี่ไหลได้ทุกมือนี่
นับเลขถือบ่ลูก
ลูกเรียนไลน์ครับ
หนึ่ง
หนึ่งจะได้มาสามใบคนน่ะ
สามใบนับหนึ่งเลยป้า
ลูกเรียนไลน์ครับ ลูกเล่นแพรวๆนะ โอ้
บอบอ
บอบอ ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
พอลูกเรียนเกินหมด
อาดมาอีกแล้ววันนี้
เก่าพอ
เก่าบอเก่าสี่เก่าดีๆเอาแล้วมันคนเก่งฟังฟังความเห็นบุญก็ไม่หน่อยกัน
เออเออ
นี่แหละครับบาทที่ครับ
อ่ะ
สรุปคอนเทนต์นะครับเนาะบอสเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอนเทนต์คอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์คอนเทนต์บาทไปแล้วห่วงเจ้า
ฮักลูกฮัก
เดี๋ยว
ว่าสั่น
นี่
เอาว่า
มาแบ่งแน่
เบบี้อันนี้แล้ว
มาแบ่งแน่
สวัสดีค่ะ
ครับประดา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ละเมียหน่อย
เอาว่าหาเห็นแม่หน่อยอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ขอกันใช่ดา
<laughs> สวัสดีจ้ะ
ขอกันใช่ดา ขอกันใช่วาเด็กนั่นแหละหนีกูหาเด็กด่า
เอาอันนี้เฮ็ดบุญนั่นไม่หน่อย
ขอนนท์
อันนั้นให้อุ๋งอิง
เอาแม่มาไหวหนูเห็นยัง
อันนั้นให้อุ๋งอิงกันนี่
<laughs> อันนั้นส่งมาฮอดยัง
อันใด
มาฮอดแล้วแม่นบ่
พอแล้วจ้ะ
อันนี้ให้อุ๋งอิงเอออันนี้ให้เฮ็ดบุญ
อุ้งอิง
ทำบุญกับแม่หน่อย
จ้า
ครับ
เออเดี๋ยวแม่หน่อยเอาเสือให้แป๊บนึง
ยัง
มีคือพนนกับแม่
แม่นบ่เออพอดีให้เสียเอาบุญ
ไปหาโมงจ้ะ
เท่าใดไกลปานใด
อุ้งอิง
ไกลปานใด
น้อยหน้าที่วันที่สี่
จักกิโล เฮ็ดอย่างเคียงเสียงบ่
ไลฟ์ไลฟ์สดอาจารย์แม่ถามว่ามันเกิดจากปลาหมึกจริงไหมลูก
เดี๋ยวต้องลองจักเพลงได้ไหมเนาะ
ไม่ใช่
ข่อยต้องลองดิ
ตอนนี้ใช่ตัวเหนียวแล้วมือแรก้
โอ ใส่ใส่มือนั่นบ่เนี่ย โอเค
เสือวินเทจ
ของพ่อโจ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ของวัยรุ่นไหม แม่
มันโย่ให้ที่พระเจ้าเห็นแล้วโพสต์อยู่
เดี๋ยววัยรุ่น
เออ
อีหยังพ่อ
ไป เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับคนอยากร่วมเพจบุญออนไลน์ทักหาเพจพ่อแม่อุ๋งอิงเลยนะครับหรือพี่น้องอยากเบิ่งคอนเสิร์ตกับกลุ่มปิดนะครับสามวัน สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเป็นแฟนแฟนเพจคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ